อ้างอิงจากเว็บไซต์ sorrychicken.com นะครับ ไก่เนี่ยก็เหมือนคนนั่นแหละครับ ไก่ก็ต้องการการนอนหลับพักผ่อนเหมือนกับคน โดยไก่เนี่ยสามารถนอนได้หลายรูปแบบหลายท่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านั่งนั่งแล้วก็หลับไปเลย หรือว่าจะเป็นนอนนอนแล้วก็ม้วนตัวเป็นกลมๆนะครับ แล้วก็หลับดูท่าน่าจะสบายนะครับ หรือไม่ก็นอนเหมือนคนเลยนะครับ นอนราบลงไปกับพื้น ยืดแขนยืดขา แล้วก็หลับนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยไก่ส่วนใหญ่ก็จะนอนในเล้าของมันนะครับ เมื่อเวลาค่ำมาถึงเนี่ยพวกมันก็จะเริ่มกลับไปที่เล้าของมันแล้วก็เข้านอนนะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ที่แสงยามเช้ามาถึง พวกมันก็จะตื่นนะครับ นั่นก็แปลว่าไก่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนอนเฉลี่ยวันละประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ ดูจบแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบใจเนี่ยก็สามารถกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมต่อไปได้นะครับ